หากคุณกำลังมองหาร้านเติม Robux หรือซื้อ game pass อยู่แล้วก็ผมขอแนะนำ Lawabux ร้านบริการเติมเกม Roblox ไม่ว่าจะเป็น Robux มีทั้งระบบ ไอ ดี Pass และยังมีแบบกลุ่มอีกด้วยนะ แถมยังมีบริการจำหน่าย game pass แบบต่างๆ ในราคา rate เจ็ด ไม่ว่าจะเป็นแบบ Blox Fruits King Legacy Anime Fighter All Star และยังมีแบบอื่นๆอีกด้วย แต่ยังไม่หมดเพียงเท่านั้น หากลูกค้าท่านใดมี rank วี ไอ พี ในเว็บแล้วก็จะได้รับส่วนลดไปเลยอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ จะพลาดไม่ได้แล้วที่ Lawabux
เอาแล้วนะครับ สวัสดีครับพบกับผม RedHoodX กันอีกแล้วนั่นเองนะครับผม วันนี้ก็อยู่กับผม Red กับในเกม Roblox นะแบบ Fruit Battleground นั่นเอง ซึ่งวันนี้เราก็จะมารีวิวในส่วนของผล Magma ที่อัปเดตเข้ามาใหม่นะครับผมก็เห็นมีคนเรียกร้องมาด้วยแหละ เห็นคอมเมนต์อยู่ว่าให้รีวิวหน่อยส่วนผล common หรือผลอะไรต่างๆ เดี๋ยวจะทยอยรีวิวให้นะครับ เพราะยังมีบางส่วนที่อยากเห็นผล common ด้วย โอเค ในส่วนของตัวผลแม็กมานะครับ เราก็เลเวลเยอะมาก ตอนนี้มีทั้งหมด ห้า ท่า เป็นผลระดับ epic แล้วก็จะมีเหมือนจะมีฉายาที่โดนเพิ่มเข้ามาเยอะเลยนะสำหรับตัวอัปเดตที่ว่ามันปล่อยมาล่าสุดนะครับ มีฉายานี้ด้วยเดี๋ยว Scorcher นี่ ของแม็กมาอ่ะฮะ โอเค แล้วก็เรามาดูกันทีละท่าเลยแล้วกันนะครับผม ตัวแม็กมานะครับ ก็ตามที่รู้ๆกันดีก็เป็นผลที่ค่อนข้างที่จะโกงฝั่งทหารเรือและเป็นผลที่เก่งเอาเรื่องปิดชีพเอสไปแล้วเนาะอ่าท่าแรกครับผม Mayor Eruption หมัดหมัด Mayor นี่มันอะไรหมัดของอะไรวะนายกเหรอ <laughs> มาชาร์จเลยครับผมจะอย่างนี้นะ นี่มีหยดแม็กมาแล้วก็ยิงออกไป บุ้มอย่างนี้ครับผม ทำลายสิ่งของเอาไม่ทำลายฮะ แต่ว่ามีการระเบิดเกาะเป็นแมกมาอย่างนี้ด้วยนะครับ อ่า cooldown ก็เร็วมาต่อไปใช้ใส่คนนะครับผมปึ๊บ บล็อก ตึม โดนบล็อกได้ครับ แต่ก็โอเคอยู่นะ เออ มาต่อไปผมจะลองใช้แบบไม่บล็อกนะ ปึ๊บ ประมาณ อุ้ย โอ้โห ดูไม่ทัน ห้าสิบสี่มั้งครับ เมื่อกี้แบบแบบ อันนี้คือเวลเยอะอยู่นะ เออ โอเค ถ้าต่อไปครับผม Meteor Volcano Meteor Volcano ก็ อุกกาบาตอะไรอุกกาบาตภูเขาไฟนะครับผม นี่เราก็สามารถชี้จะใช้อย่างนี้ครับ ใช้การชี้เมาส์อย่างนี้มันจะยิงไปนะครับ นี่ สามารถยิงไปได้ ค่อนข้างที่จะดีนะผมว่า แต่ว่าต้องคุมนิดนึง แถมดู skill มัน cooldown กลางๆครับ ไปทางเร็วนิดนึง แต่ท่าแรกนี่คือเร็วมาก แต่ก็คือใช้ท่าแรกได้สองสามรอบ เพื่อลด เอ่อ เพื่อ cooldown ท่าสองเสร็จพอดีนะ อ่า นี่ เสร็จแล้ว ผมจะใช้ใส่ให้เขาบล็อกนะฮะ อันนี้ ผมจะยิงไปตรงหน้าเขานะ ก็คือค่อนข้างขี้โกงนะครับ damage สิบสองรัวๆแล้วก็โดนไฟเผารัวมากนี่ดูดิ อันนี้คือเจ็บหนักเลยนะ ก็คือเวลายิงไปนะครับ ตัวเนี่ยเดี๋ยวจะยิงลงพื้นอีกรอบหนึ่ง ตัวของ skill นี้เดี๋ยวจะให้เขาเดินเข้าไปเหยียบนะ ตัว skill ตัวนี้มันจะทำการเหมือนแบบสร้างพื้นที่ของ volcanic ก็คือมัน โดนบล็อกได้ไหมมันได้ แต่ต้องเรียกว่ามันไม่สนเกราะครับผม ก็คือมันเป็นตรงพื้น ดังนั้นถ้าคุณเหยียบคุณซวย นี่ครับ แค่คุณเหยียบปุ๊บคุณจะโดน damage ต่อให้คุณบล็อกก็แล้วไง คือโดน damage จากพื้นเหมือน Black Hole แล้วครับ เป็นการไม่สนเกราะ ขอจัดอยู่ในหมวดหมู่ไม่สนเกราะ ถือว่าโกง แล้วท่าต่อไปพรัมนะครับผม เป็นท่าของผลบอมบอมเลยก็ว่าได้นะนี่โบโมอย่างเงี้ยครับผมไม่ใช่ด่วน ตึบอย่างนี้ครับผมตรึมคล้ายกันอยู่นะ เออ แล้วก็เป็นทางระเบิด โอเค เดี๋ยวจะลองใช้ใส่ผู้เล่นดูนะครับผมว่าเป็นยังไงนะ cooldown ถือว่ากลางๆออกไปทางเร็วครับ ใช้ได้ ปุ๊บ กด วืบ บุ๊บ เอ่อ เบรกเกาะครับ ถึงกับก้มหน้าจุ่มลาวาเลย อันนี้เบรกเกาะนะ ถือว่า โกง คือแค่สามท่ามันก็เริ่มมาดีแล้วว่าแบบไม่สนเกราะ เบรกเกาะ แล้วก็อีกอันนึงก็ใช้ได้เป็นเริ่มต้นนะยิงไป ไม่ได้เคลื่อนที่ช้าเกิน แต่ก็เร็วพอประมาณเหมือนผล เอ่อผลไฟเลย แล้วก็โดนด้วยไกลด้วย โอเค ท่าที่สี่ครับ Erupt Eruptive Surge นะครับผมนะ จะเป็นท่าแนวกระโดดขึ้นครับอย่างนี้ นี่นะ ผมจะชาร์จแล้วก็พุ่งขึ้น บุ้ม รัศมีระเบิดกว้างชิบหายเลย เมื่อกี้เขายืนห่างกันนั่นน่ะ อันนี้คือกว้างมาก เด้งเลย damage แรง แรงมาก อันนี้เวลอาจจะใกล้ตันแล้วด้วยเนาะ อ่า เดี๋ยวจะลองให้รอบหนึ่ง cooldown ก็ไปทางกลางๆครับ ถือว่าใช้ใช้ท่าอื่นแป๊บเดียวก็ cooldown เสร็จแล้วอย่างนั้นน่ะ มันโกงมาก มา ต่อไป จะลองอีกรอบนึงนะครับ ต่อไปฮึบ ไม่สนเกราะครับผม ก็คือเหมือนเป็นการระเบิดตรงพื้นนะครับ ทำให้คนที่บล็อกเนี่ยก็ยังโดน damage ตรงพื้น พุ่งขึ้นมาใส่ เท่ากับว่าจะไม่สนเกราะอยู่สองท่าและเบรกเกราะหนึ่งท่าแล้ว โกง ชิบหายเลย และท่าสุดท้าย Hell Hall นะครับผม Hell Hound จะเปลี่ยนร่างกลายเป็นเหมือนแบบ มันไม่ได้สัตว์ประหลาดเหรอ ผมก็ไม่รู้มังกรแม้ว่านี่ แล้วก็ทำ damage รัวๆพร้อมกับระเบิดนะครับ มันมันเหมือนเป็นสัตว์ มัน Hell มันมาจากนรกอะเออ มันตั้งชื่อคล้ายๆกับตัวสัตว์ในนรกนะครับ ต้องอ้างอิงเหมือนแบบเป็นความมันร้ายแรงเนาะ เออ ผมนึกถึงหมาอะตอนแรก <laughs> เออ มันผมนึกถึงหมาแล้วชื่อ Hell เพราะว่าผมจะนึกถึงกับหมาไซบิรัสไอ ไอตัวไซเบอรัสอะเออสามหัวอะไรงั้น มันจะนึกถึงตรงนั้นมากกว่าไง แต่มันอาจจะทำเป็นมังกรเป็นอะไรก็ได้ cooldown อยู่ระดับกลางๆ ไปเชิงนานนิดเดียวไม่นานมาก ซึ่งโดนบล็อกได้ไหมมัน มันก็มันก็ทะลุบล็อกไปเลยครับ เนี่ยโดนบล็อกได้ครับ เห็นแล้วเมื่อกี้ได้ยินเสียงตึงตึงตึงรัวๆ แต่แน่นอนครับ โดนบล็อกได้แล้วไง คือ skill จะยังคงไม่หยุด เราสามารถที่จะหมุนตัวใส่ใส่เขาได้นะครับ เพราะว่าหากเราไปด้านข้างเขาเขาก็โดน damage แล้วทางแปลว่าคนที่บล็อกเนี่ยจะต้องทำการ บล็อกแล้วหมุนรอบตัวพยายามบล็อกให้รอดนะครับ ถือว่าโกงนะ โกง เท่ากับว่าเป็นท่าที่โดนบล็อกได้ แต่ก็อย่าหาว่าบล็อกได้เลย <laughs> เออโกงมาก โดยรวมๆผลมากๆค่อนข้างที่จะโกง โกงชิบหายวายปวก ใครสุ่มได้ก็ฟาร์มง่ายอ่ะ เออ เดี๋ยวเรามาดูกันใหม่นะครับ ทีละท่าเลยนี่หมัดแรก ท่าที่สองปุ๊บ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  ค่อนข้างอันตรายท่าที่สามครับอย่างนี้ ผมกดค้างเท่าที่ค้างได้นะ ปึ๊บ ก็ไกลอยู่นะ อยู่ในระดับไกลอยู่ และท่าที่สี่ Eruptive Surge บึ๊บ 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 บุ้ม สูงมาก และท่าที่ห้า Hell Hall ครับ นี่ควบคุมได้ดั่งใจนึกด้วย นี่ โอ้ นี่ โคตรเท่อะทุกคน ใครที่ได้ผลนี้มาก็บอกเลยว่า ถือว่าโคตรโชคดี ผมสุ่มไปเยอะมากแล้ว ยังไม่ได้เลยครับ <laughs> จนต้องมารีวิวรหัสอื่นที่รีวิวช้าและช้าขออภัยจริงๆ เพราะว่าพยายามสุ่มในรหัสตัวเองเป็นหลักอยู่นะครับผมก็ไม่อยากไปยืมรหัสใครมากนั่นเอง โอเคก็เดี๋ยวว่าจะมารีวิวผลอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นผล Legend และ Common นะครับผมไว้ในคลิปถัดๆไป วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ซายโยนากุบาสรายโยครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า แล้วเจอกัน บ๊ายบายครับ
お家の中には私だけの秘密の楽園。部屋着に着替えて YouTube ビージーエムにカップラーメン食べてイベント走り切るんだ。お風呂に入って尺数えて。